สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพายเลิศลักษณ์นะคะ วันนี้จะพาน้องพลายเลิศลักษณ์ไปเอาตังไปให้น้อง ดาวบงคลนะคะ ที่แม่แม่ FC ฝากมานะคะ เราติดตามชมกันเลยค่ะครับกันเร็วครับเร็วครับครับเร็วครับ ครับ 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 นี่นะคะ ก็จะไปหาน้องหมูดาวแล้วนะคะ เลิศลักไปแอบกินกล้วยสาวอมบุญมาค่ะ โอ้กินกล้วยผลวะกินอ้อยค่ะ ขอโทษด้วยนะคะที่พูดผิดค่ะ โอ้ยจะกินแล้ววะ <laughs> ฝ่าวแห้งเบิงเบิงคนฝ่าวแห้ง ไปลักฝ่าวเนาะ ไม่รู้ครับ ไปแล้วค่ะจังหวะนี้ มองไปพร้อมกันนี่ละ
เราไปกินดิ
นี่ค่ะ มาหาแล้ว
อยู่ทางพุ่น
มาหากันแล้ว
อยู่ทางพุ่นอยู่ทางพุ่นแล้วพอจะไปนับมันเดินไปหาแม่
อืมมาแปลงได้หน่อย
ถอยเลยรักถอยถอย ถอยเลยรักถอย
<laughs> มาแปลงได้เลยรัก
ถอยเลยรักถอย น้อง ถอย ถอย กันถอย
อ่ะน้องมาหาพุ่นนะ
เออ มาหากันมาหากันเลย
นี่ก็ได้มาเล่นกับน้องนะคะ ดูค่ะ กัดมือซะดอกกัน <laughs> อ่า เล่นละ ไปใส่อีกละ <laughs> อาหารลง ลงอาหารนี่
เป็นมุมมันแบบ คนป่าตะบ้าเขา
ดูค่ะ วันนี้ลักทาแป้งมาสลอเลยค่ะ
เฮ้ยวันไทยมาตกใจมึงมาวันเนี่ย
นี่นะคะที่แม่แม่ เอฟ ซี ให้นะคะ
ถ่ายลูกถ่าย
ก็
ฮะ
ลักเอามาให้น้องดาวแล้วนะคะนี่
โอ้เจ็บอ่ะ โอ้เจ็บเออเจ็บเออเจ็บ
เดี๋ยวค่ะ
เจ็บอ่ะเจ้า
เออเออ
เฮ้ยเอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่
เอาไหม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 
เจ็บอ่ะเจ็บ เจ็บพี่ดารักใหม่ลูกเออเอา
โยน
เอาจับเอาลูกพี่ดารัก
บ่หูเอาบ่หู
เจ็บอ่ะพี่
บ่จับเอา
เอาใหม่เอาใหม่ลูกเออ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 เจ็บเจ็บเจ็บเออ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 อ้าวจริงจริงเออเอามาที่เอามาให้น้องใหม่เลย
เจ็บเจ็บเออเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเออเจ็บ เออนั่นน่ะเออเจ็บเออ เอาวนวนเออให้น้องขึ้นให้น้องขึ้น
บนเจ็บดาวเจ็บ
ให้น้องขึ้นให้น้องขึ้น ให้น้องขึ้นเอ
อ่าเอาสวัสดีครับก่อนน้องดาวน้องดาวสวัสดีครับ
อเออครับกันเลย ครับกันลูก
เอ
ครับครับ
อ
ครับ
นี่นะคะที่แม่แม่
ครับ
เอฟ ซี ฝากมาให้นะคะ
เออครับ
อ่าเอาขอบคุณมากนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่หยิบยื่นในครอบครัวชาวช้างที่ที่มีน้ำใจเนาะต้องขอขอขอบคุณ ขอให้บุญผลบุญสิ่งส่งที่คุณส่งมาให้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญและการงานที่ดีเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยนะครับขอบคุณคร
ครั
บ
ขัอบคุณค่ะ
บ นู่นน่ะ
ไปผุนไปน้ำหนองผุน
ได้ทิปอย่างดีเลย
เดี๋ยวกันดู เนาะ หาจะทำไปตัวคือว่าแหละ
โอ้เจ็ดโลแต่ห้องผมเข้าไปได้จิ
บ่แล้ว
ผมให้คือให้แต่ผมยังผมยังคือ ผมไปสองสามหมื่นสองสาม
อันนี้ก็หมูเสียมานะเขาบอกว่าให้ทำมาให้ผมโตเลยเขาบอกว่าให้จะได้
เอ อก็คือจำผมไปให้ปีใหม่เห็นดาวเดือนรักผมก็อยากได้รู้กันเลย
ไอ้เด็กเลยเนี่ยมันหมูมา
เออเขาส่งมา เพื่อท้องเพชรมึงเขาได้ถ้าว่าบ่ได้นะเขาก็จะตีว่ากันจะได้มันบ่
พุ่นอะ พุ่นอะ
มันว่าบ่ได้
กินดีคัก
ว่าจะได้ไงก็ได้เนาะ
มัวแต่ไปกินกล้วยกับพ่อนะคะ
มาเนี่ยก็ช่วยเดี๋ยวที่ตายไปหาหมอหรอก ที่ลืม แค่เพิ่นแล้วมันเจ็บเจ็บยังไม่รู้
คนบ่คือ คนบ่คือดีแหละ
ไอ้ที่สั่งก็
เขาเกี่ยวอย่างถอยลูกถอย
ว่าใจที่ผมมีเบียดที่งานแต่
มันคนหลายถอย ไปถอย เดินเลย ไป
อยากกินกล้วยกับพ่อนะคะ ดูเลิศรักทาแป้งค่ะ มันกีตาร์โบ๊ทเลยค่ะ
ไป โอ้เจ็บ
ไปไป เบนไว้พุ่นอะ เบนไป
ฮะ
ไปเลยน้ำนองพุ่นอะถอย ถอยไปเลยน้ำนองพุ่นอะเอาพอ เอาพอ ถอย เดี๋ยวค่ะ
ว่าต้องไปว่าไปขอท้ายกับท่านนอกจะต้องนอนนะ
เดี๋ยวลากถอยเยอะ ยี่เนาะ
ผมอยู่แมนยู
ไปแล้ว ไปแล้ว
ก็เคยเห็น
ไปแล้ว
คนเฮาน่ะไปกินเหล้าไปสูบยาคน
เออโอ้ยเดียวเนาะ
คนหักคนสร้างบ่มี
คือสั่งคนเกิดเป็นโรคกันหมดแล้ว
เอ้ย
คนเป็นโรคมันเป็นโรคคือว่าถอยถอยพูดยืมกันถอย ถอย ยางมาเฟี้ยเขาเป็นครอบครัว
ดู
บ่กล้าอีกล่ะคิดว่าจะได้
ผมจับจับได้อยู่เมียผมแต่ว่าคนอื่นจับบ่ได้แต่ว่าที่เหลือจับได้อยู่ที่เหลือ
ไปสายดันถอย
บ่กล้าเข้าใกล้
เดี๋ยว
เนี่ยของนี้ผมเป็นยังเขาไปไม่ถอย
เอ้ย
แต่ยังว่ามันนั้นเรียกให้อาเดือน
เออ ดูค่ะ
เต้นใส่เพิ่นดู
ขึ้นแล้ว
ผมไปใส่บาตรไปเด้อแต่ทีนี้
เอาเพาะ
อยู่บาตร อยู่บาตรเลยเออมา ไปจัดการ ไปเทียดนะผมเลยเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดให้ซ่อม
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้ง
ซ่อม
เบิ้งไปละ
แท่งอยู่ที่เดียวก็
ไปละ
เดือนเสร็จไปพักมันเอาเสียตัว
ของใจเอง เดี๋ยวว่าที่แท้คือมันย่อมรู้เนาะ
แท่งอยู่เราก็แท่งอยู่แท่ง
หืม
แต่ว่า เรา มันผูกไว้มันก็เต้นไปที่ไป
ตอนนี้เรารักจองแล้วนะคะเวลา เวลามาเล่นกับน้องดาวนี่มาหาแต่ต้นไม้นี้เลยนะคะ
สั่งมันสั่งคนใดมันมันมาหลอกมันมันก็จะจับ
โอ้ย พวกของคนจะบ้า
ยี่เบ็ดถอย
มาเป็นทุกคน เออมันไปทางอื่นมันว่าอันนี้ขาดเป็นเรื่องเดียวเนาะเข้าใจ
เอ้ย เอ้ย
ลงเงี้ยลงเห็น
<laughs> น้องดาวซ่อนแล้ว
เออ
มันเป็นผมลงทุนมาตอนนั้นเจ็บผม
น้องดาวซ่อนแล้ว
หมูน้องมีส่วนอยู่นะออกซอยแน่บ่ล่ะผู้เฒ่าน่ะจะออกซอยแน่บ่มี
ซ่อนไปใจนั่น
เมียเนาะ
เขาได้ล่ะ
ไปแล้วไปแล้วอีพ่อ
ลงแรงสองสองสองที่สามแสน
เอาไปกินยาเขาอีก
ออกจากเข้ามา
โอ้
ก็กี่กันหยาเขาคนเดียวที่เราใส่หมูเนี่ย คิดว่าเนี่ย หมูเขาบอกผมว่าต้องมันโมเมนต์ไป
ผมบ่เคยบอกหรอก
ว่าบ่อาจจะมาหมูเขามาหาเรา
เออพี่ผมผมเคยบอกหรอก
เนี่ยมันหู
เออคนอื่นแย่
หูมันอยาก มันอยากเขา เขาไปใส่เขา
ไปแล้ว โอ้ยไปแล้วไปแล้วน้องดาวอยากไปเล่นน้ำ
ก็อยู่คู่หมู
เบิ่งค่ะน้องดาวอยากไปเล่นน้ำค่ะ
ไปขายมันอย่างนี้
คนอยากก็ดีคนคนอยู่น้ำ
เฮ้ย
เอาปวดไม้ก็ว่าอย่าง
แม่น
เฮ้ย
นักแค่ไม่หมด สำคัญเขาที่เขา
เบิ้ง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 น้องดาวค่ะ
เขาไปไหนเราคิดถึงใจ
ความสุขของ น้องๆนะคะ
เจ้าแล้วก็ซอยครอบครัวเจ้าเนาะซอยครอบครัวไปกันตัว เขาต้องคิดใจของคน เออยังแค่นี้กับไว้เลยนะสุดแล้วมึงจะบอกดูได้ด้วย มึงจะบอกดูได้ด้วย
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง ต่อไม้วิเศษ
สูง ขึ้นเบิ่งกันสูงขึ้น
<laughs> เอ้ย เอ้ย
เออหัดเรียนรู้ยัง หัดขึ้นเบิ่งกัน เออหัดขึ้นเบิ่งกัน เออขึ้นเบิ่งกันเออ เออ
น่ามันง่าหักมันหักดอก
เออหัดขึ้นเขาเบิ่ง เออเออเก่งเก่งเก่ง
ดูกันแล้วรักขึ้นแล้ว
หัดขึ้นเป็นแล้ว
ขึ้นไปไซนั่น
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม <laughs> ช่องพลายเลิศลักษณ์ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เป็นหนึ่งกำลังใจของครอบครัวพลายเลิศลักษณ์นะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาขึ้นเขา